นะคะอาการฝีของเราเนี่ยมันมันเกิดขึ้นมากี่ปีแล้วคะ
สามสี่ ปีแล้วค่ะ
บอกได้ไหมคะมันมันอยู่ตรงบริเวณไหน
ตรงบริเวณเต้าเลยค่ะ คุณหมอว่ามันอยู่ลึกค่ะ จะเป็นโพรงเข้าไปเลยค่ะ
อ้อ
ตอนแรกมัน มันจะเจ็บ แล้วมันก็จะบวม บวมแล้วก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นหนองอะค่ะ เป็นทั้ง สอง ข้างเลยค่ะ แต่ตอนแรกเป็นข้างซ้ายก่อนค่ะ พอข้างนี้หายได้ประมาณสัก เดือนสอง เดือนนี่แหละค่ะ ข้างนี้ก็มาเป็นอีกค่ะ ทำอะไรก็ลำบากค่ะ เราต้องคอยแบบว่าไม่ให้โดนน้ำ อย่างเงี้ยค่ะกรีดตรงที่เป็นหนองอะค่ะตรงที่เป็นแบบนูน
อืม อือฮึ
ๆ น่ะค่ะเพื่อระบายหนองออกค่ะ
อือฮึ
ไม่ไหวแล้วค่ะ คือแบบว่าเป็น ๆ หาย ๆ ค่ะ กลัวจะเป็นมะเร็ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนแรกเขาบอกให้ทาน สอง เม็ด ใช่ไหมคะ สองแคปซูลอาทิตย์แรก
ค่ะ
ทานไปประมาณกระปุกหนึ่งค่ะ รู้สึกว่าดีขึ้น ยอมรับเลยว่าของเขาดีจริง ๆ ค่ะคือเป็นฝีหายได้เลยค่ะ
อืม สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอหนองนาคำค่ะจังหวัดขอนแก่นค่ะใครนะคะที่มีอาการของฝีนะคะไม่ว่าจะเป็นบริเวณไหนก็ตามนะคะของร่างกายนะคะให้หยุดฟังคลิปนี้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะชิวจะมาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะที่เคยมีอาการฝีเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าตอนนี้หายไปแล้วอยากรู้ไหมคะว่าทำไมลูกค้าถึงหายนะคะเพราะว่าทานตัว Balance Ucore นั่นเองแล้วทานไปกี่กระปุกอาการถึงดีขึ้นเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ชื่อวาสนา วิจิตรศักดิ์ค่ะ
ค่ะ
ทำงานเป็นแม่บ้านค่ะ
ค่ะชื่อเล่นชื่อพี่อะไรคะ
ชื่อว่า วาดค่ะ
พี่วาดพี่วาดขาก็คือย้อนกลับไปเลยนะคะอาการฝีของเราเนี่ยมันมันเกิดขึ้นมากี่ปีแล้วคะ
ค่ะ สามสี่ ปีแล้วค่ะ
สามสี่ปีนะคะเออบอกได้ไหมคะมันมันอยู่ตรงบริเวณไหน
ค่ะ ตรงบริเวณเต้าเลยค่ะ
เออเต้านมเลย
ค่ะ
นะคะคือตอนที่ก่อนจะสัมภาษณ์พี่วาดบอกว่ามันเป็นหลังที่เราคลอดน้อง
ใช่ค่ะ
เราสามารถให้นมน้องได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
น้องก็จะไม่ได้กินนมแม่เลย
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะว่ามันมันมันเจ็บใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออเราจะปั๊มนมอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ
นะตอนนั้นเราเรามีความรู้สึกยังไงบ้างที่เราไม่สามารถปั๊มนมให้ลูกได้อะไรอย่างงี้พี่วาด
ก็เสียใจค่ะ คืออยากให้ลูกได้กินนมตัวเองค่ะ
เนาะ อืมฝีขึ้นเนี่ยมันก้อนใหญ่มากไหมคะพี่วาดคะ
เขาบอกว่า คุณหมอว่ามันอยู่ลึกค่ะ
อ๋อ
มันจะเป็นโพรงเข้าไปเลยค่ะ
ค่ะทำไมตอนนั้นพี่วาดถึงรู้ว่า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 มันเป็นฝี
ตอนแรกมัน มันจะเจ็บค่ะ
ค่ะ
แล้วมันก็จะบวมค่ะ บวมแล้วก็จะเป็นแบบเหมือน เหมือนเป็นหนองอะค่ะ
อะฮะ
ค่ะ
อืมตอนนั้นตกใจไหมพี่วาดพอพอตอนที่เห็น
ตกใจค่ะ
พอไปไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าเออเป็นฝีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
วิธีการรักษาคือมันต้องทำยังไงคะพี่วาด
คือเขากรีด กรีดตรงที่เป็นหนองอะค่ะตรงที่เป็นแบบนูน
อือฮึ
ๆ น่ะค่ะเพื่อระบายหนองออกค่ะ
อือฮึ เออถามพี่วาดหน่อยว่าเป็นข้างเดียว
เป็นทั้ง สอง ข้างเลยค่ะ แต่ตอนแรกเป็นข้างซ้ายก่อนค่ะ พอข้างนี้หายได้ประมาณสัก เดือนสอง เดือนนี่แหละค่ะ ข้างนี้ก็มาเป็นอีกค่ะ
เท่ากับว่ายังไงก็ไม่ได้ให้นมลูกเลยนะคะเพราะว่ามันเกิดขึ้นนะคะทีนี้มันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเรายังไงบ้างไหมคะพี่วาดการเป็นฝี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันแบบว่าทำอะไรก็ลำบากอะค่ะ
อืม
คือแบบว่ามัน เราต้องคอยแบบว่าไม่ให้โดนน้ำ อย่างเงี้ยค่ะ คือ
อืม
กินอะไรก็ต้อง อย่างเช่น พวกปลาร้า อะไรอย่างเงี้ย ที่ชอบอะค่ะ
ก็ เออก็
<chuckles>
ต้องงดไปเลยเนาะพี่ว่าเนาะของชอบของของมักเราเนาะ
<chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles>
นะคะมันมาถึงจุดไหนคะพี่ว่าที่เราต้องสั่งอาหารเสริมมามากินแล้ว
ไม่ไหวแล้วค่ะ คือแบบว่าเป็น ๆ หาย ๆ ค่ะ
อ่าคือกรีดแล้วก็ยังขึ้นกลับมาอีก
ค่ะ ชใช่ค่ะ
หมายถึงว่าตรงทั้งซ้ายทั้งขวาเลยอย่างเงี้ยเหรอพี่วาดคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ภายในระยะเวลาสามสิบปีนั้นที่ที่พี่วาดบอกชิว
ใช่ค่ะ
อ๋อนะแล้วมันก็จะรำคาญใจมันก็เจ็บอยู่ตลอด
ใช่แล้วก็กลัวด้วยค่ะ กลัวจะเป็นมะเร็ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเพราะมันอยู่ตรงนี้อาจจะเป็นนำไปสู่มะเร็งเต้านมอะไรอย่างงี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะพี่ว่าค่ะทีนี้พอตอน search หาเนี่ยเจอ Balance Ucore เลยหรือเปล่าคะหรือว่าเจอแบรนด์อื่นก่อน
ตอนแรกที่ search เข้าไปแบบว่าเป็นฝี ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะเห็นเพจอื่นอยู่ค่ะ
อืม
แต่ไม่รู้ไงไม่รู้ค่ะ พอมาดูเพจของ Balance คือรีวิวเยอะมากเลยอะค่ะ
อ่าแล้วตอนนั้นพี่ว่าเชื่อไหมว่าว่ามันเป็นรีวิวจริงๆ
ค่ะ ชเชื่อค่ะ
เราเชื่อไหมว่าอาหารเสริมมันจะช่วยเราได้เมื่อก่อน
เชื่อค่ะ เพราะว่าเคยทานค่ะเคยทานอย่างเช่น
อ๋อ อ๋อ
เจ็บหัวเข่า อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
คือเคยทานค่ะแล้วหายจริง
อ๋อ
ๆ ค่ะ
ก็มีการเปิดใจอยู่แล้วนะคะทีนี้ครั้งแรกพี่ว่าสั่งมาทานกี่กระปุกก่อนคะ
ใช่ค่ะ ปุกเดียวค่ะ
อ๋อเพราะว่า
ทดลองดูค่ะ
ทดลองดูนะคะ
ใช่ค่ะ
ทานวันละกี่เม็ด
ตอนแรกเขาบอกให้ทาน สอง เม็ด ใช่ไหมคะ สองแคปซูลอาทิตย์แรกค่ะ
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
นะ
ทานไปประมาณกระปุกหนึ่งค่ะ รู้สึกว่าดีขึ้น
อาการมันมันมันดีขึ้นมันดีขึ้นยังไงคะพี่ว่าช่วยขยายความตรงนี้หน่อย
คือเคยแบบเจ็บออด ๆ แอด ๆ อะไรอย่างเงี้ย ปวดหัว เวียนหัว อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันส่งผลขึ้นไปตรงนี้ด้วยเหรอคะแล้วเรื่องฝีมันเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ใช่ค่ะ มันก็จะยุบ ก็จะหายไงคะ
แล้วตอนนี้ทานมากี่กระปุกแล้วพี่ว่าคะ
ทานเยอะมากค่ะ เนี่ยที่แขวนอยู่ตรงนั้นน่ะค่ะ
อ๋อโอ้
<chuckles>
เยอะมากอันนี้คือคือลูกค้าจริงๆแน่นอนนะ
<chuckles> มี มี Balance ด้วยค่ะ กล่อง กล่องสีน้ำตาลน่ะค่ะ เพราะว่าเป็น
บาลานซ์พีตัวบาลานซ์พี
เพราะว่าเป็นความดันด้วยอะค่ะ
โอ้โหนี่ถ้าบาลานซ์มีการส่งชิงโชคนี่พี่ว่าต้องเป็นหนึ่งคนที่ได้รับรางวัลนี่มีทั้งแพ็กเกจเก่าด้วยนะคะ
ทานเยอะมากเลย ใช่ค่ะ ทานตั้งแต่แพ็กเกจเก่า
อ่าจนมาถึงแพ็กเกจใหม่นี่ลูกค้าตัวจริงรับรองว่าเอ่อบาลานซ์ไม่เคยจ้างรีวิวนะคะไม่ไม่เคยใช้หน้าม้าแน่นอนนะนี่
อือฮึ
นะคะหลักฐานยืนยัน
ตัวนี้บาลันซ์ก็ ก็ดีค่ะ
ค่ะอ๋อ
คือเป็นความดันปวดหัว เวียนหัว อย่างเงี้ย ทานไปวันแรกค่ะ รู้สึกดีมากเลย
อืม
เนี่ย ตัวเนี้ยค่ะ
ตอนนี้ตัวบาลานซ์พีที่พี่ว่าทานก็คือแก้ในเรื่องความดัน
ใช่ค่ะ เป็นความดันด้วยค่ะ
อ่าอ่ะแต่เราเดี๋ยวเรากลับมาเรื่องที่ที่เรื่องฝีกันก่อนค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พอเราทานไปอะค่ะพี่วาดพี่วาดบอกทานมาเยอะตอนนี้อาการฝีกลับมาไหมคะมีอาการกลับมา
ยังยังค่ะ รอดูสิ้นปีเนี่ยค่ะ <chuckles> คงจะหายแล้วล่ะค่ะ <chuckles>
อ๋อ นะถ้าสิ้นปีนี้ไม่กลับมาก็ไม่ได้กลับมาแล้วแล้วมีการไปตรวจเช็คกับคุณหมออะไรอีกไหมคะ
ไม่ได้ตรวจมาปีหนึ่งแล้วค่ะ
อืมเพราะว่ามัน
แต่คุณหมอเขานัดให้ไปตรวจอยู่ค่ะ แต่ไม่ได้ไปจริงๆค่ะ
อืม ไม่ได้ไปเพราะว่าอาการมันก็ไม่ได้ไม่ได้กลับมาไม่ได้เป็นฝีนะคะเรื่องการนอนหลับเป็นยังไงบ้างคะพี่วาดทานตัวบาลานซ์ยูคอ
ใช่ค่ะ ค่ะ ถ้าถ้าทานตัวนี้หลับดีมากเลยค่ะ พอทานไปแบบว่าประมาณสักครึ่งชั่วโมง
อ่า
อย่างเงี้ย คือง่วงมากเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ ใช่นะคะลูกค้าทุกคนบอกเหมือนกันหมดว่าทาน
หลับดีค่ะ
Balance U นะคะ แล้วแบบนอนหลับดีมากนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่วาดขาน้องชิวอยากจะให้พี่วาดนะคะ ช่วยฝากถึงคนที่กำลังดูคลิปนี้เผื่อเขากำลังหาข้อมูล เผื่อใครนะคะที่มีเอ่ออาการฝีอักเสบเกิดขึ้นต่างๆ ตามร่างกายนะแล้วกำลังหาข้อมูลอยู่เลยนะเผื่อเขามาเจอคลิปนี้ ให้พี่วาดช่วยฝากให้เขามาทานตัว Balance Ucore หน่อย
ค่ะ คือแบบว่าทานตัวนี้ก็ดีจริง ๆ ค่ะ
อ่า
ยอมรับเลยว่าของเขาดีจริง ๆ ค่ะคือเป็นฝีหายได้เลยค่ะ
อืม อ่านะคะ เพราะว่าพี่วาดก็ซื้อเองนะคะ แล้วก็ใช้เองนะคะถ้าใครถามว่าพี่วาดเป็นหน้ามาหรือเปล่าเขาจ้างมาหรือเปล่า
ค่ะ <chuckles> ไม่ได้เป็นค่ะ
ไม่ได้เป็นนะคะ
<chuckles>
ไม่ได้เป็นนะคะ
ทานมา ทานมาเยอะมากเลย <chuckles>
โอ้โห ลูกค้าตัวจริงนะคะ นี่ เอฟ ซี ตัวจริงเลยนะคะ ก็ถ้าถามพี่วาดอีกครั้งหนึ่งว่าราคามันแพงไหมคะพี่วาดเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เลยค่ะ เพราะว่าอยากหายอยู่แล้วค่ะ
อืม อืม
คืออยากหายขาดอยู่แล้วค่ะ
เต็มสิบคะแนนพี่วาดให้ Balance Ucore กี่คะแนนดีคะ
ให้เต็มเลยค่ะ <chuckles>
อ๋อนะขอบคุณพี่วาดมากเลยนะคะก็ขอบคุณที่ไว้ใจให้
ค่ะ
Balance นะดูแลสุขภาพร่างกายไม่ว่าจะเป็น Balance P แล้วก็ Balance Ucore นะคะ วันนี้น้องชิวก็เลยเอา Balance Ucore มาว่าให้พี่วาดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อีก สาม กระปุกเลยนะคะเพื่อเป็นการ
ขอบคุณค่ะ
ดูแลสุขภาพร่างกายต่อไปอีกนานๆเลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็ไม่ต้องลังเลต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่าหายไม่หายนะคะ ดูได้จากถุงนี้นะคะของพี่วาดนะคะ ที่ทานจริงนะคะ ก็ฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพ มักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอ ใครที่คิดว่าแพงนะคะ ดูคลิปนี้นะคะ น่าจะตอบโจทย์ได้เลยนะคะ เคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหน จะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนนะคะ มาบอกเล่าให้ฟังนะคะ อย่าลืมติดตามชมได้ที่ Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ ถ้าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์กับคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะชิวและพี่วาดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ